ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าในนาข้าวนะกลุ่มของข้าวนาปีเป็นหลักนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของข้าวนาปีกำลังตั้งท้องกลุ่มของข้าวมะลิ 105 กข6แล้วก็กลุ่มของเตี้ยหอมซิโต้นะครับ ส่วนกข15มะลิเบาหรือว่ามะลิดอกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกรวงกันอยู่เลยนะครับ ในช่วงข้าวตั้งท้องของข้าวนาปีนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมออกคลิปไปก็เป็นช่วงของเกี่ยวกับการ ป้องกันกำจัดโรคใบไหม้คอรวงเน่าเมล็ดด่างขอบใบแห้งแล้วก็กาบใบแห้งกันนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาเกี่ยวกับระบาดของแมลงเป็นหลักเลยนะครับแมลงเป็นหลัก ในข้าวนาปีนะครับ ที่เราจะเจอกันเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือหนอนกอข้าวนะครับหนอนกอข้าวนะครับสำหรับหนอนกอข้าวนี่มันจะมีลักษณะการทำลายต้นข้าวนี้ได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ทำความสร้างความเสียหายให้กับข้าวอย่างไรบ้างนะครับสำหรับหนอนกอข้าวนี่จัดเป็นแมลงผีเสื้อนะครับ เป็นชนิดผีเสื้อ ก็คือลักษณะผีเสื้อนี่จะมาวางไข่ที่โคนต้นข้าว นะพอวางไข่เสร็จไข่นั้นนี่ฟักออกมาเป็นตัว ตัวหนอนก็จะเจาะเข้าไปข้างในต้นข้าว หลังจากนั้นก็ทำการกัดกินเรียกภาษาบ้านๆว่าไส้ของข้าวนะต้นแกนของข้าวเลย มันกัดกินข้างในเลยนะครับพอข้างในนี่เน่าเละเลยนะครับ ก็จะทำให้ ข้าวตรงนั้นนี่ออกรวงได้ปกติ แต่ออกรวงมานี่เมล็ดจะลีบหมด ทุกเมล็ดเลย หรือทางอีสานเรียกว่าดอกข่ากันนะครับ ก็คือลักษณะของนี่ก็คือลักษณะของการระบาดการทำลายของหนอนกอข้าวนะครับ ข้าวที่ออกรวงมาเนี่ยก็ยังออกได้ปกติ อาจจะออกสุดบ้างไม่สุดบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือทุกเมล็ดในรวงนั้นนี่จะลีบหมดเลย วิธีการสังเกตนะครับว่าในแปลงนาเรามีหนอนกอมาหรือยังเนี่ยตอนที่เราไปตรวจแปลงไปเดินดูแปลงไปเดินทำเปิดน้ำปิดน้ำต่างๆนานาเนี่ยให้สังเกตผีเสื้อนะฮะผีเสื้อหรือว่าทางอีสานเรียกว่าแมงกะบี้หรือตัวบินนะฮะเป็นผีเสื้อ จะออกลักษณะของสีครีมเป็นหลักเลยนะครับ ผีเสื้อตัวนี้ก็จะมาวางไข่ไว้ที่โคนต้น พอวางไข่เสร็จนะตัวหนอนฟักออกมาเป็นตัวก็จะทำการเจาะเข้าไปกินไส้ของต้นข้าวทำให้ข้าวนี่เมล็ดลีบออกหมดเลยนะครับ อันนี้ที่เราเห็น แต่วิธีการสังเกตอีกการระบาดหนอนกอก็คือว่า ตรงสมมติว่าอันนี้ผมสมมติขึ้นมานะครับ ว่านิ้วชี้นี่5อันเนี่ยตีว่าเป็นกาบใบนะสองอันนี้เป็นกาบสองอันนี้กาบตรงกลางนี่เป็นแกนข้าว หรือว่าเป็นไส้ข้าว ถ้าหนอนกอระบาดนี่ตรงแกนกลางเนี่ยไส้ตรงนี้นี่จะแห้งตายก่อนเลย นี่คือวิธีการสังเกตอีกวิธีการหนึ่งนะครับ เวลาเราดึงออกมามันก็จะหลุดเลยนะหลุดออกมาเลยหลุดออกมาเลย นั่นก็คือตรงกลางนี่ไอ้ที่โคนต้นเนี่ยโดนหนอนกัดกินไส้หมดแล้ว ตรงไส้ตรงนี้ก็เลยแห้งตายนะครับ ส่วนกาบนี่จะออกเป็นใบสีเหลืองๆบ้างนะครับ นี่ก็คือการระบาดอาการระบาดของหนอนกอข้าวนะครับ อันนี้ตอนที่มันข้าวตั้งท้องนี่จะพบการระบาดเยอะมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะ ไปแปลงนาแล้วต้องเฝ้าสังเกตด้วยนะครับหนึ่งมี ผีเสื้อหรือว่าแมงกะบี้หรือตัวบินนะฮะเป็นสีครีมนะเป็นสีครีมนะครับ อันนี้แหละก็คือผีเสื้อของหนอนกอข้าวนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาตัวนี้นะครับ ถ้ามันกัดกินไปแล้วนี่การรักษาก็คือแค่ไป ฆ่าตัวหนอนไม่ให้มันลามไปหาต้นอื่นได้ นะแต่ต้นที่มันเสียหายไปแล้วนั่นก็คือเสียหายไปแล้วนะครับ วิธีการดีสุดนี้ก็คือการป้องกัน เพราะฉะนั้น ข้าวของเราถ้าอยู่ในระยะตั้งท้องนี่เป็นระยะที่พบการระบาดของหนอนกอมากที่สุดในทุกระยะของข้าวเลยก็คือระยะข้าวตั้งท้อง แนะนำเลยนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยรับท้องหรือฉีดยาบำรุงต่างๆนี่ให้ผสมยาฆ่า และยาป้องกันกำจัดหนอนกอเข้าไปด้วยพร้อมๆกันทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องฉีดกันหลายๆรอบนะครับ อันนี้ก็คือหนอนกอข้าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูว่าสารที่ช่วยในการป้องกันและกำจัดหนอนกอข้าวนี่มีอะไรบ้างและก็ใช้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้เลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ โปรชัวนะโปรชัวนี่นะครับ นี่ก็คือโปรชัว นะครับสำหรับโปรชัวนี่จัดเป็นยาป้องกันและกำจัด ก็คือเกิดขึ้นมาได้ก็ฆ่าได้ ยังไม่เกิดขึ้นก็ป้องกันได้ นี่ก็คือโปรชัวนะสำหรับป้องกันและกำจัดหนอน